อารยธรรมเมโสโปเตเมียเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุด แต่นั่นไม่ได้หมายถึงชนเผ่าใดชนเผ่าหนึ่ง แต่หมายถึงชนเผ่าที่อาศัยอยู่บริเวณที่เรียกว่าพระจันทร์เสี้ยวอันสมบูรณ์นั่นเองล่ะครับ ซึ่งนั่นก็จะมีอยู่หลายชนเผ่าด้วยกัน ในคลิปนี้ทาง Topsaradee TV จะพาทุกคนไปรับชม อารยธรรมเมโสโปเตเมียกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คำว่าเมโสโปเตเมียเป็นภาษากรีกมาจากคำว่าเมโสที่แปลว่าตรงกลาง และคำว่าโปเตเมียที่แปลว่าแม่น้ำ ดังนั้นแล้วสองคำนี้รวมกัน จึงได้หมายความว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำ ซึ่งได้แก่แม่น้ำไทกริสทางตะวันออก และแม่น้ำยูเฟรติสทางตะวันตก พื้นที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเอเชีย ในบริเวณที่เชื่อมต่อระหว่างทวีปเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา โดยเฉพาะทางตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งหันออกสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นจุดเชื่อมโยงติดต่อกับอารยธรรมอียิปต์โบราณ พื้นที่ของแหล่งอารยธรรมทั้งหมดจะกินอาณาบริเวณจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปสู่อ่าวเปอร์เซีย มีลักษณะเป็นรูปเสี้ยว จึงเรียกอีกชื่อว่า ดินแดนพระจันทร์อันสมบูรณ์ ครอบคลุมดินแดนบางส่วนในประเทศอิรัก ซีเรีย ในปัจจุบัน ถือเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมเก่าแก่แห่งแรก เมื่อราว 3,500 ปีก่อนคริสตกาล จากลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเมโสโปเตเมีย เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ มีการทับถมของดินตะกอนตามชายฝั่งแม่น้ำทั้งสอง ทำให้บริเวณนี้อุดมสมบูรณ์ และมีภาพเหมาะสมแก่การเพาะปลูก แม้ว่าสภาพอากาศในดินแดนแถบนี้จะแปรปรวนจนไม่สามารถคาดเดาได้ก็ตาม บางทีทำให้เกิดความแห้งแล้ง ลำน้ำท่วมเป็นประจำ อันเป็นเหตุให้เกิดการควบคุมน้ำหรือชลประทานสำคัญจำเป็นต่อการเพาะปลูกของคนแถบนี้ นอกจากนั้นแล้วทางบกยังติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เชื่อมต่ออียิปต์และอารยธรรมที่กำลังก่อตัวในยุโรป และทางตอนใต้ยังเปิดสู่อ่าวเปอร์เซีย ซึ่งอำนวยต่อการขนส่งค้าขายทางทะเลกับอารยธรรมที่ห่างไกล เช่น สินธุ ลักษณะเช่นนี้เองทำให้ดินแดนเมโสโปเตเมียแห่งนี้เป็นที่หมายปองของชนกลุ่มต่างๆ ในช่วงประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลลงมา พบว่ามนุษย์ที่เมโสโปเตเมียเริ่มเรียนรู้การใช้โลหะทองแดง และพบหลักฐานความรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์และดาราศาสตร์ ถัดมาประมาณ 3,600 ถึง 2,800 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งอยู่ในยุคอุรุก ถือเป็นการเริ่มต้นอารยธรรมเมืองในลักษณะนครรัฐ และที่นี่มีวิหารสองแห่ง คือวิหารสำหรับบูชาเทพอาทิตย์ และวิหารสำหรับบูชาเทพอินันนา ซึ่งเป็นเทพีแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ เทพในช่วงนี้ของเมโสโปเตเมียมีหลายองค์ เช่น วัวกระทิง ซึ่งมีความหมายถึงสวรรค์ เอนลิลเป็นเทพของสายฟ้าหรือดินฟ้าอากาศ เอนกิเป็นเทพแห่งน้ำ และมีการสร้างวิหารที่เรียกว่าซิกกุรัตหมายถึงห้องรอคอยเพื่อบูชาหรือพบพระเจ้า สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสถานที่ติดต่อหรือเชื่อมโยงระหว่างโลกสวรรค์ ช่วงประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล คนกลุ่มแรกที่สร้างอารยธรรมเมโสโปเตเมียขึ้น คือชาวซูเมเรียน ผู้คิดประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก อารยธรรมที่ชาวซูเมเรียนขึ้นเป็นพื้นฐานสำคัญของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย สถาปัตยกรรม ตัวอักษร ศิลปกรรมอื่นๆ ตลอดจนทัศนคติต่อชีวิต และเทพเจ้าของชาวซูเมเรียนได้ดำรงอยู่ และมีอิทธิพลอยู่ในลุ่มน้ำทั้งสอง ตลอดช่วงสมัยโบราณ ลักษณะทางสังคมของชาวซูเมเรียน เป็นอารยธรรมแบบเมือง ประกอบไปด้วยผู้คนหลากหลายอาชีพ เช่น ชาวนา ช่างโลหะ ช่างทองแดง พระ ขุนนาง และผู้ปกครองหรือกษัตริย์ ชาวซูเมเรียนมีการปกครองแบบรัฐศาสนา คือมีนักบวช ซึ่งนอกจากทำหน้าที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและความเชื่อแล้ว ยังเป็นผู้บริหารจัดการเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรอีก เช่น การจัดสรรน้ำและที่ดินเพื่อการเกษตร และการเปลี่ยนแปลงการค้า ธนาคาร นักบวชและวัดในสมัยนี้จึงมีบทบาทสำคัญมาก มรดกชิ้นสำคัญ ซึ่งชาวซูเมเรียนได้สร้างขึ้นไว้ คือการประดิษฐ์ตัวอักษรใช้บันทึกเรื่องราวต่างๆ โดยใช้ไม้หรือโลหะแหลมจารึกลงแผ่นดินเหนียว โดยพัฒนาจากตาประทับทรงกระบอกที่เป็นอักษรภาพง่ายๆ เวลาใช้ต้องนำกระบอกกลิ้งหมุนบนแผ่นดินเหนียว เป็นจุดกำเนิดของตัวอักษรครั้งแรก จนกลายเป็นอักษรรูปลิ่ม และผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นต้นตอของอักษรกรีกและละติน จากความมั่งคั่งและเจริญรุ่งเรืองของชาวเมโสโปเตเมีย ได้ดึงดูดกลุ่มชนอังคาเดียน ซึ่งเป็นกลุ่มพวกของเซเมติ และบรรพบุรุษของชาวยิว ฮิบรู ซึ่งมีต้นกำเนิดอยู่คาบสมุทรอาระเบีย ได้แทรกซึมเข้ามาในดินแดนของชาวซูเมเรียน และได้ยึดครองเมโสโปเตเมีย ประมาณปี 2360 ก่อนคริสตกาล ชาวอาคาเดียนได้ปกครองดินแดนเมโสโปเตเมียอยู่ประมาณ 200 ปี กษัตริย์ที่สำคัญของอาคาเดียนคือพระเจ้าซากร ซึ่งได้รวบรวมรัฐของซูเมเรียนทั้งหมด การรวมครั้งนี้มีผลให้อารยธรรมของพวกซูเมเรียน จากตอนล่างของลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสได้ขยายขึ้นเหนืออย่างกว้างขวาง ผลจากการครอบครองซูเมเรียนของชาวอัคคาเดียนทำให้เทพเจ้าของพวกเขาที่ชื่อว่ามาดุกเข้ามาเป็นเทพเจ้าสูงสุดแทนที่เทพเอนริลเดิม ชนชาติถัดมาที่เข้ายึดครองดินแดนเมโสโปเตเมีย คือชาวบาบิโลน ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองยูรุกใกล้แม่น้ำยูเฟรติส ในสมัยนี้มีกษัตริย์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามฮัมมูราบี เป็นผู้สร้างความยิ่งใหญ่และความเจริญแก่ดินแดนเมโสโปเตเมีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบัญญัติกฎหมายบังคับใช้ในดินแดนของพระองค์ เรียกว่าประมวลกฎหมายแห่งฮัมมูราบี กฎหมายนี้มีลักษณะการลงโทษแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน กฎหมายนี้มีวัตถุประสงค์ส่วนหนึ่งเพื่อปรับเปลี่ยนวิถีการควบคุมคนแทนการใช้จารีตประเพณีและความเชื่อในอำนาจศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้า หลังจากกษัตริย์ฮัมมูราบีสิ้นอำนาจลง ก็มีชนเผ่าหลายชนเผ่าได้แก่ ชาวฮิตไท ชาวแคสไซ ชาวอิรามาย และชาวอัสซีเรียน แต่ชาวอัสซีเรียนถือเป็นชนเผ่าที่มีบทบาทในการสร้างอารยธรรมอย่างโดดเด่น โดยในช่วงแรกได้ย้ายเมืองหลวงจากกรุงบาบิโลนมาตั้งที่เมืองอัสซู ซึ่งตั้งอยู่บนริมฝั่งตอนกลางของแม่น้ำไทกริส และได้ครองอำนาจถึงขีดสุดระหว่าง 712 ถึง 612 ปีก่อนคริสตกาล ชาวอัสซีเรียนได้ขยายอำนาจการปกครองครอบคลุมไปถึงซีเรีย ปาเลสไตน์ และบางส่วนของอียิปต์ จากอำนาจและบทบาททางอารยธรรมของชาวอัสซีเรียนทำให้เทพอสูรซึ่งเป็นเทพประจำเมืองอัสซูได้รับการยอมรับนับถืออย่างกว้างขวาง และมีความสำคัญเท่ากับเทพมาดุก ซึ่งเป็นเทพเจ้าของชาวอัคคาเดียนเดิม และได้ขยายอิทธิพลความเชื่อต่ออารยธรรมอื่นๆ เช่น เปอร์เซีย และอินเดีย แต่ความโหดร้ายของชาวอัสซูทำให้ประชาชนต่อต้าน และเสื่อมอำนาจลงในที่สุดทำให้บทบาทของเทพอสูรของชาวอัสซีเรียลดบทบาทลง และเสื่อมไปจนกลายเป็นตัวร้ายในนิทาน แนวคิดเรื่องอสูรเทพมีอิทธิพลต่อวรรณคดีไทย เพราะวรรณคดีไทยหลายเรื่องได้รับแนวคิดมาจากอารยธรรมอินเดียอีกทอดหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อชาวอัสซีเรียพ่ายแพ้สงครามต่อชาวเมเดสและชาวเมืองบาบิโลนอำนาจการปกครองจึงเปลี่ยนไปและเริ่มต้นยุคใหม่เรียกยุคนี้ว่าบาบิโลนใหม่หรือนีโอบาบิโลนภายใต้การปกครองของพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่2กษัตริย์พระองค์นี้ถือเป็นกษัตริย์นักรบที่เก่งกาจ พระองค์ได้ยกทัพไปรบชนะชาวยิวยึดครองนครเยรูซาเล็มได้เฉลยชาวยิวมาเป็นแรงงานในยุคพระองค์ได้มีการก่อสร้างวิหารและพระราชวังหลายแห่ง และผลงานทางสถาปัตยกรรมที่สำคัญและถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกโบราณคือสวนลอยน้ำแห่งบาบิโลน ซึ่งเป็นสวนที่มีถนนกว้างปูลาดด้วยพื้นหินและลาดด้วยยางมะตอยเพื่อให้เป็นเส้นทางของขบวนแห่เฉลิมฉลองเทพมาดุกซึ่งกลับมามีบทบาทสำคัญต่อชาวเมืองบาบิโลนอีกครั้ง จักรวรรดิบาบิโลนใหม่รุ่งเรืองจนถึงประมาณ 539 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรบาบิโลนก็ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของพระเจ้าไซรัสมหาราชซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งเปอร์เซียดินแดนเมโสโปเตเมียซึ่งรุ่งเรืองผ่านการปกครองและอารยธรรมชนเผ่าต่างๆมาอย่างยาวนานก็สิ้นสุดลงในที่สุด อารยธรรมเมโสโปเตเมียได้พัฒนาถึงขีดสุดผ่านกลุ่มชนหลายชนเผ่าที่เข้ามาครอบครองและผสมผสานความคิดความเชื่อของตนเองกับชนเผ่าต่างๆชีวิตของชาวเมโสโปเตเมียผูกพันกับพระและวัดอย่างมาก ชาวซูเมเรียนซึ่งเป็นชนกลุ่มแรกๆที่เข้ามาครอบครองดินแดนเมโสโปเตเมียมีลักษณะความเชื่อในเทพเจ้าและโลกหลังความตายและมีการนับถือเทพเจ้าหลายองค์ซึ่งเทพเจ้าแต่ละองค์ก็มีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิตให้คุณและโทษแก่ตนเองเช่นอุโตเทพแห่งดวงอาทิตย์อินานาเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์และความรักอิริวเทพแห่งสายฟ้าหรือดินฟ้าอากาศ นอกจากการนับถือเทพเจ้าแล้ว ชาวซูเมเรียนยังเชื่อในไสยศาสตร์ นับถือโชคลาง และปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกด้วย ผู้มีบทบาทสำคัญในการสื่อสารระหว่างชุมชนกับเทพเจ้าคือพระโดยผ่านการทำพิธีกรรม เช่นการจัดหาอาหาร และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การสร้างที่พำนักให้แก่เทพเจ้า และมีเทพเจ้าหลายองค์ที่กลายเป็นเทพเจ้าประจำรัฐ แต่ในขณะเดียวกันก็ยอมรับนับถือเทพเจ้าองค์อื่นด้วย พัฒนาการทางความคิดที่สำคัญของชาวซูเมเรียนอีกประการหนึ่งก็คือ การรู้จักการคูณ การหาร ระบบหน่วย 60 ได้แก่ 6 60 600 3,600 ซึ่งปัจจุบันใช้กับการนับเวลาและการคำนวณวงกลม นอกจากนี้ยังได้คิดระบบชั่ง ตวง วัด ซึ่งเป็นรากฐานที่มาของการชั่งที่คิดน้ำหนักเป็นปอนด์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ ส่วนชาวคาเดียนสามารถคำนวณวันเกิด สุริยปราคา และจันทรุปราคา รวมทั้งสิ้นสามารถจัดแบ่งสัปดาห์ออกเป็น 7 วันนั่นเองครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ